สรุป 7 อัปเดตใหม่ patch 3.5 มีอะไรมาใหม่บ้าง แล้ว patch จะมาวันไหน เพชรแล้วของที่เขาแจกใน patch นี้ล่ะ เยอะขนาดไหน คลิปนี้สึสึสรุปมาให้ฟังแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับ หลังจากที่เกม Genshin Impact นะครับ ประกาศ patch อัปเดต 3.5 มานะ ก็เรียกว่าเขย่าหลายวงการเลยครับผม แล้วก็ทำให้เพื่อนๆ หลายๆ คนนี้น่าจะตกใจ แปลกใจ ประหลาดใจ stun กันไปตามๆกันนะครับสำหรับ patch 3.5 นะครับ ก็จะเข้าในวันที่ 1 มีนาคมนะครับผมยาวไปเลย 6 อาทิตย์หลังจากนั้นครับ ใครหลุดใครพลาดไปตรงไหนคลิปนี้ผมมาสรุป 7 อัปเดตให้ฟังกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับ อย่าลืมไปเติมกับร้านนี้เลย RICHMAN SHOP ครับ ร้านเติมเงินที่ไม่เหมือนใคร ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ สามารถเติมผ่าน UID เพียงเท่านั้นเอง ไม่ต้องใช้ ID Password เลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปแล้ว อย่าลืมไปเติมกับเขากันนะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับผมกับตัวละครใหม่เลยครับผม ตัวละครใหม่ใน patch 3.5 นะครับนำมาโดย Dehya ครับ ตัวละครดาบใหญ่ 5 ดาวธาตุไฟ ราชสีห์ทองคำของเรานะครับหนึ่งในทหารกลุ่มเอเรไมต์ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดเลย Dehya เนี่ยความสามารถของเขาสกิลธาตุเนี่ยสามารถทำ damage นอกสนามได้นะครับผมมี damage ธาตุไฟอย่างต่อเนื่อง ส่วนสกิล ulti เนี่ยจะเป็นการต่อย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 นะครับผมทำ damage อย่างรุนแรงในระยะเวลาอันสั้น ตัวละครนี้เรียกว่าเหมาะสมมากๆกับการเอาไปเล่นปฏิกิริยาธาตุกับตัวละครอื่นๆนะครับ
You're dead meat!
ส่วนน้องอีกคนหนึ่งนะครับที่ตามมาจากเมืองมอนสเตดก็คือมิกะนั่นเอง มาในรูปแบบตัวละครหอกสี่ดาวธาตุน้ำแข็งครับ เด็กหนุ่มที่ทำงานอยู่ในกองหน้าของทหารอัศวินฟาวเนียส สกิลธาตุนะครับผมเป็นการเอาหน้าไม้ออกมายิงนะครับ ส่วนสกิล ulti เนี่ยก็จะเป็นการเรียกขนนกออกมาฮิวนะครับผม ตัวละครนี้นะครับจะมาในรูปแบบตัวละครที่สามารถฮิวได้ครับ buff การตีเร็วได้ แล้วก็ buff ตัวของโบนัสความเสียหายกายภาพต่างๆ ได้ครับ สาย support กายภาพนั่นเอง
Precision strike! Let's keep going, team!
จากตัวละครทั้ง 2 ตัวนะครับผมเราก็เลยมาสรุปเป็นที่ตู้กาชาครับสำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับผมตู้แรกของเราเนี่ยจะเป็นตัวละครอย่าง Dehya มาพร้อมกับตัวละคร rerun อย่างไซโน่นะครับตู้นี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในวันที่ 1 มีนาคมนะครับยาวไปถึงวันที่ 21 มีนาคมด้วยกันครับยังไม่พอครับในตู้นี้ก็ยังจะมีตัวของอาวุธประจำตัวของ Dehya ด้วยนะครับแต่สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์มาก ๆ นะครับ ใน patch 3.6 นะ Dehya จะกลายมาเป็นตัวละครในตู้อธิษฐานถาวรครับ oh my god มาก ๆ เลยทุกคน ส่วนอีกหนึ่งตู้นะครับก็เรียกว่าหักปากกา leaker ไม่แพ้ตัวของตู้แรกเลยนะครับอายากะ rerun พร้อมกับตัวละครอย่างเฉินเหอครับผมซึ่งในตู้นี้เราก็จะมีตัวละครอย่างมิกะ4ดาวอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะสำหรับตู้ที่2มิกะที่ไม่มียูล่ามันแปลกนะทุกคนก็เรียกว่าการประกาศตู้กาชาใน patch 3.5 ครั้งนี้ก็สั่นสะเทือนวงการหลายๆคนเลยนะครับ ถัดมาในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับผมเนื้อเรื่องที่มาใหม่นะครับจะประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องเทพเจ้าครับผมในตอนนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับพี่เดนสเลฟและในเนื้อเรื่องเนี่ยเขาจะได้พูดถึงเกี่ยวกับเมืองคาลิยาครับเมืองที่เก่าแก่ที่ล่มสลายไปแล้วตอนนี้เราจะได้เริ่มรู้ความลับของเขากันแล้วครับ ส่วนอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเนื้อเรื่องประจำตัวของตัวละครอย่างเดย่าครับผมในตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้รู้จักตัวของเดย่ามากขึ้นใน quest ประจำตัวนี้ครับ และสุดท้ายครับก็จะมี Hangout ใหม่นะครับผมซึ่งไม่มีมานานแล้วนะครับกับ Hangout ของฟารุซานครับผมและนั่นก็เป็นทั้งหมด 3 เนื้อเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยรอติดตามได้เลยใน patch 3.5 ครับ ถัดมาที่หัวข้อที่ 4 นะครับผมต่อเนื่องมาจาก quest เทพเจ้าของเดนสเลฟของเรานะครับผมเราก็จะได้เจอกับ monster ใหม่ๆครับผมอีก 2 ตัว และก็มาต่อเนื่องกันที่หัวข้อที่ 5 เลยครับ หัวข้อที่ยิ่งใหญ่ของเราก็คือกิจกรรมนั่นเอง มาเริ่มกันที่กิจกรรมประจำ patch นะครับกับเทศกาลวินบูมนะครับกลับมาอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งในรอบนี้นะครับคนที่จะมาดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือคอนเล่นั่นเองคอนเล่ที่กลับมาที่มอนสเตดอีกหนึ่งครั้งนะครับกิจกรรมนี้จะแบ่งออกมาเป็น 3 กิจกรรมย่อยนะครับผมประกอบไปด้วยกิจกรรมที่จะพาเราไปเก็บลูกโป่งเล่นตัวของโน้ตดนตรีครับแล้วก็มีกิจกรรมถ่ายรูปครับซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยทำกิจกรรมครบแล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถมาแลกรับตัวของอาวุธฟรี Mallet Flower เป็นหนึ่งในอาวุธที่ใช้ได้ดีกับเดย่าเลยทีเดียวนะครับส่วนเพชรนะครับกิจกรรมประจำ patch เนี่ยก็จะได้ประมาณ 1,000 ถึง 1,200 เพชรด้วยกันครับ ถัดมาที่กิจกรรมที่ 2 นะครับ กับกิจกรรม rerun Spice from the West นะครับ กิจกรรมปรุงอาหารครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยกดอาหารใส่หม้อให้ตรงจังหวะครับ แล้วก็แลกรับ 420 Primogem ครับ นอกจากนี้เพื่อนๆยังสามารถเอาอาหารที่เพื่อนๆปรุงเนี่ยไปให้กับตัวละครต่างๆครับเพื่อได้รับความสนิทสนมกับตัวละครมากขึ้นครับ ถัดมาครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆของ patch นี้ครับกับ Fungus Mechanicus กิจกรรมนี้จะเป็นการผสมผสานนะครับระหว่างกิจกรรมตั้งป้อมนะครับผมกับกิจกรรมน้องเห็ดที่ผ่านมาครับรอบนี้เขาจะให้เราเนี่ยบังคับน้องเห็ดครับไปตีป้อมต่างๆครับผมเป็นการยำระหว่าง2กิจกรรมเนี่ยมารวมกันนะครับได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยครับ ถัดมาครับมาอีกหนึ่งกิจกรรมครับกับ Vibro Crystal Verification นักวิจัยจากฟอนเทนเนี่ยเขามาศึกษาวิจัยครับเกี่ยวกับตัวของแร่ในเหมืองคาเซิมครับกิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมลง dungeon นะครับจับคู่ตัวละครกับความสามารถครับแล้วก็ทำการไปตีมอนในดันมีตัวละครมาให้เพื่อนๆทดลองเล่นครับแลกรับ 420 Primogem เช่นกันครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือ Leyline Overflow นะครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับเงินแล้วก็ไอเทมอัพตัวละครคูณ 2 กันครับ จนตอนนี้นะครับผมจะขอยังไม่สรุปครับว่าตัวของเพชรหรือว่าตัวของเม็ดกาชาเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเรารอไปสรุปทีเดียวในหัวข้อที่ 7 เลยครับ ถัดมาครับหัวข้อที่ 6 ครับกับเกมการ์ด TCG สำหรับเกมการ์ดในรอบนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตตัวของไพ่ใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นยูล่าโคโคมิแล้วก็ซาระนะครับผมและยังเพิ่มโหมดใหม่ขึ้นมานะครับโหมดที่เราเนี่ยจะใช้ตัวของลูกเต๋าน้อยลงในการใช้ความสามารถต่างๆของตัวละครครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยใช้สกิลกันได้อย่างเมามันใน1 turn เลยครับ และก็มาถึงหัวข้อที่ 7 ของเราในวันนี้นะครับผมก็คือรางวัล quest เทพเจ้านั่นเองครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราเล่น quest เทพเจ้าเนี่ยผ่านมาเยอะมากๆแล้วครับไม่รู้กี่บทต่อกี่บทซึ่งหลังจากที่เราเนี่ยเล่นจบในแต่ละบทเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมครับเป็นเม็ดกาชาด้วยแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกเล็กน้อยซึ่งผมลองไปไล่นับมานะครับผมตัวของ quest เทพเจ้าเนี่ยมันมีประมาณ21 quest ครับรวมกับ 3.5 นี้อีก quest หนึ่งครับก็เตรียมตัวรับเลยครับตัวของเม็ดกาชาประมาณ22 เม็ดด้วยกันโอ้โหก็เรียกว่าถึงแม้ว่าเพชรนะครับไม่ได้แจกหนักแจกเต็มอะไรมากมายแต่ว่ามีในส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาก็เรียกว่า patch 3.5 เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง patch ครับที่ได้รับตัวของเพชรแล้วก็เม็ดกาชามาไม่น้อยเลยทีเดียวครับถ้านับเป็นจำนวน roll แล้วนะครับผมสำหรับสายฟรี 100% นะครับผมก็จะได้รับตัวของ roll เนี่ยไปประมาณ80 roll ด้วยกันครับ60เนี่ยจะมาจากตัวของ patch กิจกรรม quest แล้วก็การทำรายวัน Abyss ต่างๆครับส่วนอีก20เนี่ยจะมาจากการแจกในหัวข้อที่ 7 นี้นะส่วนสำหรับสายเติม Battle Pass แล้วก็พรแห่งดวงจันทร์เนี่ยก็รับประมาณ100 roll ด้วยกันครับก็เรียกว่าไม่น้อยนะสำหรับ patch 3.5 นี้นะครับผม และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ 7 อัปเดตใหม่ของ patch 3.5 ครับผม ถึงแม้ว่ารอบนี้เนี่ยตัวของ patch เนาะไม่มี map ใหม่ไม่มีอะไรใหม่นะครับผมแต่ก็มีอะไรให้เราเนี่ยเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้กาชา อันนี้คือที่สุดของความเซอร์ไพรส์ของผมแล้วนะครับ หรือจะเป็นกิจกรรมน้องเห็ดหรือว่าจะเป็นการแจกตัวของเม็ดกาชาอ่ะก็กระชุ่มกระชวยหัวใจอยู่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆล่ะคิดเห็นกันอย่างไรครับ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 102,821 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบแล้วไม่อยากพลาดทุกการอัปเดตของทุกๆ patch เลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึก็ขอตัวไปนั่งพิจารณาต่อนะครับ ว่าจะเปิดตัวละครอะไรดีนะใน patch 3.5 ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Think you've ruined Sumeru's reputation in Mondstadt beyond all hope of repair.
Next time, let's go fish blasting together.